ที่ทำให้เราแพ้ทางได้นะครับผม สังเกตได้ไม่ยากครับ เวลาคุณยิ้มให้ใครหรือว่าใครที่ยิ้มให้คุณแล้วคุณแบบคุณไม่กล้ามองเขาอะไรเงี้ย ผมรู้ว่าหนึ่งในนั้นในชีวิตของคุณคือผมนะฮะ ไม่จริงเหรอ รู้ ไม่งั้นไม่หลงรักหัวปักหัวปั๊มมา6 ปีหรอก คนบ้าอะไรพูดเข้าข้างตัวเองตลอดเวลา นั่นก็ เดินทางมาถึงครึ่งคอนเสิร์ตแล้วนะครับ ทำไมต้องบ่นว่าไม่คุ้มค่าบัตร ทำไม นี่คอนเสิร์ตการกุศลนะครับ พวกคุณจะมาคิดเล็กคิดน้อยทำไม ที่คุณเสียตังค์ไปดูจุกิล่ะ โอ้โห แหม ผมก็เป็นได้จุกิที่คุณนะ โอ้감사합니다 นะฮะอันนั้นจุกิอันนี้กินจุนะ วันนี้มีด้านหน้ามี เพื่อนผมมาหลอกขายของกินซื้อกันหรือยังฮะ ซื้อกันยังซื้อแล้วนะ อยู่ป่ะ ยังขายอยู่ป่ะครับหรือว่ากลับไปแล้ว ยังขายอยู่นะฮะยังมีคนไปซื้อเหรอ นะครับฝากด้วยนะครับผมเป็นเขาเรียกว่าขนมที่ทำมาจาก น้ำมือของเพื่อนผมเลย นะ ชื่อว่าชีสอะไรนะชีสคาโก้ นะครับก็เป็นเหมือนกับ ขนมปังที่แซนด์วิชเหมือนเบอร์เกอร์อะแต่ว่าเป็นอร่อยกว่าเบอร์เกอร์นะโปรโมทหน่อย แต่แพงกว่าเบอร์เกอร์เยอะเลย แต่คุณลองกินดูคุณลองกินดูนะฮะถ้าไม่คุ้มก็เกือบคุ้มอ่ะลองกินดู อร่อยดี มันจะมีทั้งเนื้อทั้งหมูมันก็แบบมันก็มีกรอบความกรอบอยู่แล้วก็ขนมปังก็จะมีชีสอยู่ข้างในนะฮะลองทานกันได้นะฮะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงของการ ขายของนะฮะ เฮียเบิร์ตตอนนี้ยังขายไอ้นี่อยู่ปะ
ขายอะไรครับ ขายหลายอย่างครับผม
เสื้อในชุดว่ายน้ำ
ขายครับผม
ครับตอนนี้ฝากเปลี่ยนไซส์ให้แฟนคลับหน่อยนะครับ เพราะว่าเริ่มหย่อนยานแล้วมัน มีโอนามิไหมอะโอนามิที่แบบ ช่วยกระชับสัดส่วนแฟนคลับ นะ พูดถึงคามินก็ดีกว่าคามินนะ วันนี้เอาวง Friends มาเพราะว่า หนึ่งในนั้นคือเหตุผลที่ผมต้องการคามินนะเพราะว่าคามินเป็น ตอนนี้เขาไม่ใช่คามินธรรมดาคนเดิมนะฮะ เขาเป็นศิลปินของค่าย Jinny Record นะครับผม ยิ้มเหมือนไม่ภูมิใจอ่ะ ไม่กันไม่กันขอคุยหน่อย นะครับ สัมภาษณ์หน่อยนะครับตอนนี้อยู่ค่าย Jinny Record นะครับอยู่วงอะไรชื่อวงอะไรมีผลงานเพลงอะไร
ชื่อวงว่า The ไดไดครับ แล้วก็เพิ่งปล่อยซิงเกิล
น้ำหมดเลย ชื่อวงอีกที
The ไดไดครับ
เขียนไง
DAI DAI ครับ
พิมพ์เข้าไปใน YouTube นะฮะใน YouTube The มี The ว่า The ใดๆนะครับผมหรือไม่ก็พิมพ์ชื่อเพลงก็ได้ชื่อเพลงว่า
หากค่ำคืนครับ
หากค่ำคืนนะครับผม ลองฟังดู แล้วคุณจะชอบเหมือนผมชอบมากเป็นเพลงที่แบบ ทั้งเพลงคือในวงเขามี3คนใช่ไหมฮะมี3คนมี ผู้หญิงร้องในเพลงผู้หญิงร้อง คือผมอะดูแต่ผู้หญิงอย่างเดียวเลย ไม่ใช่ไปดูมันดิ ในเพลงอะมันออกอยู่3วิ มายืนแบบถือคีย์บอร์ดหล่อๆอยู่ นะฮะก็ฝากติดตามผลงานหน่อยแล้วกันนะครับก็ ขอเชิญไปเล่นคีย์บอร์ดต่อได้ครับ ขอบคุณครับ นะฮะ The ใดๆนะครับเพลงหากค่ำคืนเพลงดีมากหากค่ำคืน ลองเปิดดูเพลงดีเพลงดีผมจำไม่ได้ ส่วนกบกับกบนี่นะครับผม สังเกตว่า ปีก่อนๆผมจะเดินไปหาเพื่อน นะฮะช่วงหลังๆเราก็เริ่มแก่ อ๋อ สวัสดีครับ รู้น่ะ รู้หรอกน่ะ อยู่กันมากี่ปีแล้วโหย ตะกี้ได้ดังแบบให้กันงอนเลยอย่างนี้เหรอ เขาไม่หลงทางตัวเองแล้ว บ้าบอคอแตก ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้าง
ก็อยู่วง The ใครใครนะครับผม
แม่อนาคตจะหมดเพราะมุกนี้เหรอครับผม ตอนนี้มีละครนะครับกับพี่โตโน่วันนั้นก็ไปเดอะสตาร์
ใช่ครับ ก็ละครชื่อเพชรฆาตดาวโจรนะครับ on air วันที่ 12 พฤษภาคมนี้ครับผม อีก 4 วันนะอีก 4 วันก็ยังไงฝากดูด้วยครับทางช่องวัน 31ครับผม ผมรับบทเป็นอั๋นครับ
อันนี้เป็นโจรนะฮะเป็นโจรเป็นทีมโจร แล้ว ในเรื่องได้ฟินไหมฮะ
ได้อะไรนะ
ฟิน
ก็มีไปเที่ยวผู้หญิงบ้างอะไรบ้าง
ผมหมายถึงว่าคุณเตะต่อยคุณนี่ไปถึงเรื่องผู้หญิงได้ยังไง ฟินคือคุณแบบคุณชอบเตะต่อยไม่ใช่เหรอ วันนี้โหคุณคิดแต่เรื่องนี้นะ
ก็ผมรู้จักคุณไงผมก็เลย
แหมรู้ทันหรอกนะ นะครับก็ฝากผลงานของกบด้วยแล้วกันนะครับผมเชิญไปเล่นกีตาร์ต่อได้ครับ ส่วนปูนของเรานะฮะปูนของเรานั้นก็ อาจจะลุกลำบากหน่อยแต่ว่าตอนนี้เขาก็มีผลงานนะครับที่จะไปเรียนต่อ ใช่ไหมฮะจะไปเรียนต่อต่างประเทศนะครับด้านดนตรีก็เดี๋ยวกลับมาก็จะมาพัฒนา นะครับวงอื่นที่ไม่ใช่วงนี้ เอาละครับผมเพลงต่อไปเพลงนี้เมื่อสักครู่คือเพลงที่ให้กับเด็กที่ ประจำเดือนเพิ่งมา อันนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้ว เชื่อว่าน่าจะร้องตามกันได้แล้วก็จะร้อง ดังกว่าเพลงที่แล้วนิดหนึ่งนะช่วยกันร้องหน่อยนะ